อมรินทร์ทีวี
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศ ทั่วโลก
โอ้โห
รายการช่างประจำบ้านสัปดาห์นี้ หลังจากที่เราเคยไปเนรมิตในหลากหลายมุมของบ้านแต่ละหลัง ที่ส่งเรื่องเข้ามากันไปแล้วนะครับคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาเอาใจคนรักสัตว์เลี้ยงอย่างทาสแมวกันบ้างครับ โดยเราจะเนรมิตสวนสนุกที่เต็มไปด้วยเครื่องเล่น ซึ่งอยู่ในกรงแมวกันครับ
เอาล่ะครับ เราก็จะมา
ค่ะ
เอ
อันนั้นอะไรอ่ะ
้
<laughs> ใครเนี่ย วิมาจริง
อุ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรียกแมวต้องเรียกเพลงนี้อูอีอา อูอีอา
<laughs>
ทันไหมเนี่ย
นี่โหนี่คือกรงแมวใหญ่มากนะ
เออ ใช
ค่่ะ
สำหรับมุมนี้เราได้พี่โกช่างประจำรายการมาเนรมิตเครื่องเล่นให้กรงธรรมดาธรรมดากลายเป็นสวนสนุกครับ แต่มาดูกันครับว่าวันนี้รายการช่างประจำบ้านและช่างโกจะเนรมิตให้ออกมาเป็นแบบไหนกันครับคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาเลี้ยงแมวจำนวนหนึ่งแล้วก็เขาทำที่อยู่ไว้ให้
อืม สักพักแมวงอก
อ่ะแมวนี่
ตอนแรกสองสามตัวตอนนี้เป็นสิบตัว
เออ สิบตัว ต้องการพื้นที่ในการเดินเล่นเพิ่ม
อื
ใช่
เออรับ
ม
สวน
โจทย์รับโจทย์นี้มาแล้วรู้สึกไงบ้าง
อุ๊ยสนุกสิ
อ
เอ
อ่า
่า
อ
เพราะมันเป็นสวนสนุก
เออ
อ่า
โหชอบคำนี้นะ
ดีนะ อันนี้กรงเขามีอยู่แล้ว
อืมเขาทำไว้แล้วเจ้าของบ้านทำ
ใช่ไหมอ่า
ใช่
ไว้อยู่แล้ว
เรามาทำแค่สวนสนุกแหละ
อ๋
อารมณ์ประมาณนั้
โอเ
อ
นทางเดินถ้ำแมวบ้านแมวอะไรอย่างเงี้ย
ค ค่ะ อุ้ยดีจัง
เนาะ
เอาเอา
ฟีเจอร์ข้างใน
ใช
เขาทำดีนะโทษนะผมขอดู
่
เออ
โครงสร้างเดิมหน่อยเฮ้ยมัน
ไหน
ดีว่ะ
แล้วจะเห็นว่า
นี่
อันนู้นน่ะ
มันมีบ้านด้วยนะ
อ่ะอันนั้นคือดั้งเดิมเขาเขา
อ๋อครับครับ
อืม
เลี้ยงอันนู้นแต่ทีนี้อันนู้นน่ะมันอึดอัด
อ๋อ เออใช่
อืม
แล้วก็
อุดอู้เป็นห้อง
อุดูใช
ใช่
อ่ะ
่
ปิดปิดหน่อย
ใช่ทีนี้เขาก็เลยมาทำตรงนี้เพิ่ม
อืม
อืม
ต่อมาเป็น outdoor แต่ว่าก็ยังควบคุมได้อยู่
ใช่ไหม
เออดีนะ
ใช่แล้วก็จะมีช่องสำหรับที่แมวสามารถที่จะเดินออกมาและ
ดูสิ
ครับ
เข้าไปได้
อ๋อมุม
ครับครับ
อ่า
นั้น
ครับครับ
ส่วนที่เราจะทำอ่ะคืองานผนังด้านนี้
อ่า
ค่ะ
ผนังด้านนี้
คือทำพวกฟีเจอร์ต่างๆที่
อ่
ใช่ใช่
ผนัง
า
อ่า
ทำทางเดินทำ
อ๋อนี่ไง ปีนป่าย
ปีนป่ายหน่อย
คือถ้ามัน
เออ
คือต้องใครไม่เคยเลี้ยงแมวอาจจะอาจจะไม่อาจจะงงแมวไม่ค่อยชอบนอนแบบนี้
อืม
ใช่
ใช่
นอนพื้นนี่ไม่ชอบแน่ๆเลยคือต้องมีมีฟู่มีกระบะมี
อ่
อืมมี
อะไรก็ตามที่มัน
า
แท่นเออ
เข้าไปเข้าไปเบียดเหมือนปลาหมึกอะเข้าไป
อ่ะซุก
ใช่
เบียดข้างใน
ซุกซุกหน่อยอ่ะซุกซุกหน่อยอ่ะ
ใช่ ต้องซุกไม่งั้นแมวจะรู้สึก
ใช่
อืม
ทุกข์ระทมแบบ
อืม
เพราะแมวเป็นของเหลว
ใช่เพราะนั้นถ้ามีฟีเจอร์พวกกระบะ
<laughs>
อ่
ใช
ต่างๆตะก
า
่
ร้าทางเดินเล็กๆที่มันเข้าไปซุกได้จะ
อ่า มีกล่องมีอะไร
ถูกใจ
เออกล่อง
อย่างเงี้ยอืม
ถูกใจเขาละอืม
นะเออวันนี้วันนี้เราก็จะมาเพิ่มเติมตรงนั้น
ครับ
ใช่
ซึ่งฟีเจอร์ที่เราคิดว่าคร่าวๆมีอะไรบ้างพี่
เอ่อสิ่งแรกทีละอย่าง
อืม อืมทีละอย่าง
เราจะต้องมีผนังให้เขาเราไว้ยึดไอ้พวก
อ่
อ่
ทาง
า
า
เดินทั้งหลาย
โอ
อ๋อเรา
แหล่เนี่ย
เค
ไม่ไม่ยึดกับกำแพงนี่เหรอ
สร้าง pattern ขึ้นมาเป็นแผงไม้สามแผง
เออ อ๋
วางไป
อ๋อ
อ
ก่อน
โอเค
แล้วก็ค่อยทำตัวที่เราต้องต้องทำ
feature เข้าไป
อืม
อ่า
อ่า
นี่แต่ดูหลายชิ้นเหมือนกันนะ
ใช่ เนี่ยเป็นผนังสามชิ้นเห็นไหม
เยอะเลย
อ๋
อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็มีเป็นขั้นเป็น
อ โอเค
บันไดบ้างมี
มีมีบ้านด้วยมี
น่ารักดู
อ่ามี
โพรงอ๋อ
สิ
โพรงมีเจาะรูมีวัสดุที่เราใช้อ่ะอันนี้มันอยู่ในร่ม
อ่า ค่ะ อืม
เราก็เลยเลือกเป็นไม้สนให้มันดู mood mood
เออไม่สนนะ
อ๋อ
ครีมครีม
โอเค
อ่าทำงานง่ายตัดง่ายเจาะง่าย่ยึดง่าย่น้ำหนักเบา
แล้วเรา ใช ใช แล้วก็เราไปเน้นอีกอันหนึ่งก็คือตัวกล่องตัวถ้ำตัวทางเดินอะไรเราใช้เป็นไอตัวแผ่นพลาสวูดสีขาว
อืม เออ อ๋ออุ้ย
อ๋อ
เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำ
สวย
เออดี
สีไม่ต้องมานั่งทำอะไรเลยแล้วมันจะออกมา
ตัว material สีขาวอยู่แล้ว
ใช่
อืม โอเค
แล้วทนด้วย
อืม
อืม
กันฝนกันน้ำได้อีก
มูดก็จะเป็นแบบว่า ไม้อ่อนๆ
อ่า
เออ
ขาวๆ
ใช่
คาเฟ่นะ
เออน่ารัก
ใช่
คาเฟ่แมว
ใช่คาเฟ่แมว
มองมานี่แบบอุ้ยสวรรค์เลยนะ
<laughs> คาเฟ่
อ่า
เออคาเฟ่แมวจริงด้วย
แมว โอเค
อ่ะถ้างั้นเราก็ไปลุยน่าจะเริ่มที่ผนังก่อนมั้ง
ผนังสามแผง
อ่า
โอเค
เดี๋ยวไปทำผนังสามแผงแล้วมาติดก่อน
ครับ
เนรมิตเลย
อ่าแล้วเดี๋ยวอันอื่นเดี๋ยวตามมา
มาค่ะ
ช่างโกจะเริ่มจากการทำแผงไม้ขนาดใหญ่จำนวนทั้งหมดสามแผงก่อนครับโดยจะใช้โครงที่เป็นตัวยึดของแผงไม้เป็นไม้เนื้อแข็งเพื่อความทนทานครับส่วนด้านหน้าของแผงวันนี้ช่างโกเลือกเป็นไม้สนครับคุณผู้ชม
เอาล่ะตอนนี้ก็คือเราจะมาจัดการเรื่องของแผง
ใช่สาม
ค่ะ
ที่บอกว่าจะเป็นสามแผงนะ
แผง
อืม
เออคือไม่ได้ทำยาวทั้งผนังแต่เป็นแผงตั้งขึ้นมา
อืม
ใช่ใช่เพื่อจะรับเพื่อจะรับเป็นจังหวะจังหวะ
อ๋อ ครับ
เราอยากให้มันมีสเปซของช่องว่างให้ลมมันผ่านได้เลยได้ที่
เออ อืม
อืม
กำแพงอ่ะ
นี่
เฮ้ยจริงวิธีนี้เป็นวิธีดีในการ
เราก็เลย
อืม
manage จัดการ surface เดิมนะพื้นผิวเดิมเพราะว่า
ใช่ อ่า
ใช่ไหม
หลายๆคนอุ้ยไม่อยากเปลืองงบกับการปูพื้นใหม่หมด
ใช
ก็ทำ
่
อืม
เป็นจังหวะจังหวะแบบพี่พี่โกทำบ่อยนะเรื่องกับจังหวะเนี่ยการ
อืม มีจังหวะอะไรบ้างครับ
ทำ อะไรวะ
สามช่าสามช่า
ปะปะตึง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 
เล่นจังหวะกันเสร็จยังฮะ
อ๋อ
เห็นแล้วอืม
อ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจัดการเรื่องของแผง
หลายจังหวะ
ใช่
เลยไม้สนอย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
ใช่
ขายเป็นมัด
ขายเป็นมัด
อืม
อ่าขายเป็นมัดมัดประมาณกี่บาท
มัดละสิบตัว
อืม
หนึ่งหนึ่งพันบาท
เออ
โอ
จ้ริงๆแล้วมันประมาณเก้าร้อยแปดสิบเก้าร้อย
อ๋อ จ้าจ้าก็ราคาเรียกว่าราคา
ตัวละร้อย
กลางๆไม่สู่
ใช
อืม
งนะทำงานง่ายยิงอะไรโอ้
ใช่
ครับ
คือการความเนื้ออ่อนของมันเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหม่
ใช
อืม
แล้วก็ต้องระวังเรื่องของตาไม้เราเตือนกันทุกเทปเลย
ใช่ใช่
ใช
ตาไม้เนี่ยต้องระวังถ้ายิงไปตรงนี้ไม้แตกทั้งแผ่นเลยก็มี
่ ใช่ใช่
อืม
เออนะก็ต้องระวัง
เพราะตรงส่วนนั้นมันแข็ง
ครับ
ถูกต้อง
แต่ว่าอันนี้เราโครงเราไม่ใช้ไม้สน
อืม
อืม
อันนี้เราใช้ไม้เนื้อแข็ง
อืม
อ่านี่ใช่
อ่
อ๋อเป็นโครงสร้า
โครงจะใช้เนื้อแข็งอ่
าใช
ง
า
่
โอเค
ก็เอาอันนี้เทียบ
ผมอย่างนี้ใช่ไหม
แต่มันต้อง อันนั้นมันต้อง แต่ไม่เป็นไรติดทีละอัน
ไว้นิดเดียว
แล้วนิดเดียว
พอดีเป๊ะ
สองมิลหนึ่งสองมิล
ใช่
อืม
อ่านี่เรายิงยิงประคองยึดไปทุกอันก่อน่ใช่ไหม
ใช เอาจัดให้เข้าที่ก่อน
ครับ แล้วเดี๋ยวค่อยยึดแน่น
อืม
ใช่แล้วเราก็มาฝั่งนู้นก่อน
มาจ้ะ
เอาไหม
อืม อยากลอง
ลองหน่อยไหมอ่ามา
โอ้ยกูหลบเลย
ตรงนี้เหรอครับ นี่เหรอ กดได้เลยเหรอ
อ๋อ
อันนี้ นี่นะ
เห็นไม้ข้างล่างไหมล่ะ
เออ
อืม เห็นไม้ข้างล่างใช่ไหมอยู่ตรงกลางไม้
เงี้ย
อืม
เออ
พอละ
อ่ะปลอดภัยแล้ว
โหแล้วแป๊บเดียว ดู
ไป
เรียบร้อยสำหรับแผงนี้นะครับเราก็จะยกไปที่หน้างาน
ง่ายจัง
นั่ง
เบามาก
โอเค ไป
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก
ลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก
มาแล้ว
เย
รอแล้ว
้ แผงของเรา
เย่
ใช่เดี๋ยววาง
ทั้งสามแผงเลยแผงนี้คือสองเมตร
จ้ะ
ใช่ความสูงสองเมตร
คูณห้าประมาณห้าสิบเซน
อืม
ใช่ เราจะติดสามแผงใช่ไหม
ครับผม
ใช
เราจะเริ่มจากแผงแรกก่อน
่
เออ
ครับ
อันนี้พี่โกทำเรื่องของความสูงเราเกี่ยวไว้เลย
ระวังระวัง อืม
อ๋อติดรอยมันจะได้
ไหน
ใช
ไม่โดน่น้ำใช่ไหม
ใช่
มา
อ้าวติดแผง
ครับ
ต่อไป นี่มาร์กไว้แล้ว
อืม โซะเข้าไปเลย
อืมสองตัว ตัวไป ตึ้งพอ
โอเค
อยู่แล้ว
อ๋อแล้วก็ยึดแค่นี้เลยเหรอ
สองตัว
ใช่
แน่น
สองตัวแน่นตึบ
อ๋อ ครับผม
เพราะเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยมันถูกน้ำหนักกด
อืม
อืม
เดี๋ยวมันก็อยู่ของมันไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีชั้นมีอะไรใช่ไหม
โอเค
อ่ามีสะพานเชื่อมกัน
จ้ะ
มีสะพานเชื่อมกัน
อะไรอย่างนี้
อืม
ทีนี้เราต้องติดก่อนแล้วเดี๋ยวสะพานมันจะได้มาได้ชัดเจน
ได้
ครับอันนี้ก็อีกแผงหนึ่งเนาะ
ว่าจะไปท่าไหน
มา
ใช่
อันนี้ตรงไหน
อ่ะออกเลย
มา เลย
อ่า
อันนี้เราประคองไว้ก่อนเดี๋ยวพอเรามีอีก
อืม
อีกอัน
ชั้นตัวนี้มา
เดี๋ยวก็
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเราจะยึด
ยึดอีก อ่า
ครับ
ยึดไปเรื่อยยึดไปเรื่อย
นี่คือสามแผงที่บอกเป็นจังหวะอย่างที่บอกนะครับ
จ้ะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวขั้นต่อไปก็คือเราจะ
พี่โกจะเริ่มติดสักอันนึงก่อนใช่
จัดการ feature มันอืม
อืม
ติดในตัว ทางเดินอะไรเนี่ยก่อนสักชิ้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรา
อ่า
ค่ะ
จะได้เล่าเรื่องต่อได้ว่า
นี
เออ
จะลงยัง่ไงจะมีบันไดกี่ขั้น
เออ
อันเนี้ยมันต้องใช้จินตนาการหน่อย
นิดนึง
อืม
อ่าว่าเอ้ยพฤติกรรมของแมวเนี่ยมันจะชอบเดินแบบไหนเหมือนทำสวนสนุกจริงอย่างที่พี่
เออ
สวนสนุก
บอกเลย
อืม
นะ
ใช่
อืม อืม อืม
คือแมวสนุกคนทำก็น่าสนุกด้วยเออไปลุยกันต่อเลยดีกว่า
เออ ไป
ไป
สนุก
หลังจากติดแผงไม้เข้ากับกำแพงเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะมาทำทางเดินกันครับ ซึ่งทางเดินที่ช่างโกทำจะมีลักษณะเป็นขั้นบันได โดยจะใช้การยึดกับแผงเดิมที่เราติดก่อนหน้านี้
ลงไม่สุดลงมาเยอะเลยอีกนิดนึงอีกห้าเซนอ่ะ
เพิ่มลูกเล่นโดยการตัดไม้เป็นชิ้นเล็กๆลอยด้วยเชือกเป็นทางเดินคล้ายสะพานแขวน แล้วขั้นตอนต่อไปช่างโกจะไปทำการตัดแผ่นพาร์ทวูดเพื่อไปประกอบเป็นกล่องรูปทรงต่างๆกันครับ
นี
กาวร้อน่
อืม
นี่แผ่นนี้ไม่ต้องคู่กับกาวร้อน
กาวร้อนคู่กับ
ครับ
ทำงานง่าย
ครับอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อืม
พลาสวูด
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 พลาส
มันคือ
อืม
พลาสติก
พลาสติก
วูด
ไม้
อืม
เออก็คือเป็นแบบว่า
งั้นขอดู
กึ่งกึ่งไม้กึ่งพลาสติกงั้นอ่ะเออ
อ่าเหมือนไม้อัดอะไรอารมณ์ประมาณนั้นน่ะ
ใช่แต่ว่าเบานะอันนี้เบา
อ๋อ
เบาเบา
เลย
เออเออเออ
กันน้ำ
เบามากกันน้ำด้วยใช่เพราะ
ดีดี
ใช่
ว่าเคลือบผิวแบบนี้นะฮะ
อืม นี่
ใช่แล้วก็ติดตั้งง่าย
เออราคา
ค่ะ
กาวร้อน
ไม่ไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ
อืม
อืม
สูงกว่าไม้อัดนิดหน่อย
ค่ะ
อันนี้ตัดไว้แล้วแค่
ครับผม
อืม
ประกอบอย่างเดียว
อันนี้ก็สามารถตัดองศาให้มันเข้า
ใช่ให้มันดูมีจังหวะหน่อย
เออ
เออเนียบเนียบเลย
ของเราก็เป็นสีนี้เลยใช่ป่ะคะ สีขาวไปเลยอืม
ใช่เลยเนี่ยเราเราไม่ต้องไปทำสีอะไรอีกแล้ว
ดีนะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่อยากทำสีแล้ว
สวยด้วย
ใช่แล้วตัววัสดุมันเองมันก็สีมันก็สวยอยู่แล้ว
อืม จริง กาวร้อนอยู่มา อันเนี้ยเด็กๆทำได้
ใช่แต่ว่า
ทำในครอบครัวได้เลยอะ
กาวร้อนก็อาจจะอาจจะ
อันตรายนิดนึง
ระวังนิดนึงระวังนิดนึง
อันตรายนะอันตรายนะระวัง
น่ารักอะ
อ่าพอเราติดเสร็จแล้วค่อยมาลอก
เรียบร้อย
อืม
อ่า
เนาะเออ
โอ้โหเป๊ะเวอร์
สะอาดเลย จะได้ไม่ต้องเลอะมือตอนเราทำ
เออ ใช่ใช่ใช่
แต่เดี๋ยวเป็นรอยข่วน <laughs> อยู่แล้ว
ใช่ แล้วเนี่ยเราเราก็ทำอันนี้เป็นบ้านเนาะเป็นทรงบ้านแล้วก็จะมีแบบอารมณ์แบบเป็นระแนง
เออ ค่ะ
อ่
มองเห็น
อ๋อ
า
แมว
น่ารัก
มีถ้ำกล่อง
กล่องให้นอน
อืม
อ่าก็เสร็จแล้ว
น้องมุดได้อยู่แล้วเนาะ อย่างนั้นน่ะ
ซึ่งอันนี้ง่ายมากเลยไม่ต้องใช้
ใช่
อืม
สกรูเลยคือใช้กาวร้อนอย่างเดียวเลยประกอบร่างเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่
แล้วค่อยไปยึดกับตัวตัวโครงสร้างหลักเราอีกทีซึ่งเป็นแผงอะเนาะฮะ
ครับ
ใช่
โอเค
ไปเลยไหม
ไป
ไปเลย
ไปไปไป
มายกให้
เมื่อทำเสร็จทุกชิ้นแล้ว คราวนี้จะมาถึงขั้นตอนของการติดตั้งกันครับ โดยการติดตั้งเราจะยึดติดเข้ากับตัวแผงไม้ที่เราติดในทีแรกครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทางเดิน บ้านกล่องที่เป็นไม้ระแนง เพื่อให้แมวลอดผ่าน และส่วนที่เป็นสะพานครับ
เป็นรูปเป็นร่าง
โหอยากรู้ว่าติดตรงไหนมั่งนี่คือเตรียมขาไว้เหรอพี่
ใช่
เออ
พี่โกเตรียมจังหวะไว้ให้
อ๋อเราใช้เหล็กฉากเลยใช่
ไว้ให้
แล้วก็
ไหมพี่
ใช่
อันไหนก่อน
คุณถืออันนี้
ได้ค่ะ
พี่เต้เอาอันแรกก่อนเลยอันฝั่ง ฝั่งทางเนี้ยพี่โกทำแล้วใช่ไหม
อ๋อสะพานแมว
อืม
ใช่อันนี้พี่เต้
มาแล้ว ครับ
ข้างบนสุด
โอ้โห
บนสุดเลย
ครับ
นี
นี่นะ
ใช่
อ่า
ใช่ไหม
สวนสนุก
พี่โกยึดอันนี้ก่อน
ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
ทีนี้
อะไรจ๊ะ เอายาวสั้นบอกนะ
จ้า เดี๋ยวขอยึดอันนี้ก่อนพี่เต้นี่
อ่าครับผม เออไม่สนต้องเจาะนำนะคุณผู้ชม
ใช
ถ้าไม่เจาะนำนี่แตกชัวร์เลย
่
อืม
นะครับเพราะว่าเนื้ออ่อนนะครับแล้วก็เกณฑ์ไม้ชัดเจนเจาะนำหน่อย
อืม
อ่าเรียบร้อยมั่นคง
เท่มากอ่ะ
อ๋อมันก็ทำหน้าที่เป็นทั้งโครงสร้างของแผงด้วยถูกไหม
เออ
ใช่
ยึดความแข็งแรงให้แผงสามแผงต่อกัน
ใช
ค่ะ
่
เดี๋ยวพลอยถืออันนี้เปลี่ยนให้ น้องโก
ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไป
อืม
เออ
ยึดอันนู้นแต่อยู่ตรงนี้แล้วอันนี้ไอ้ชิ้นนี้ที่เป็น
เอาให้จบก่อน
ครับเอาเป็นบันไดอ่า
เอามุมนี้ให้เป็นให้จบก่อนเป็น
เออ
สเต็ปครับ
บันได
เท่ม
ผม
เนาะ
าก
มันก็จะวางอยู่อย่างนี้
เออ
แล้วเดี๋ยวมันก็จะเป็นอันนี้ก็ลอยเผื่อกระโดด
อืม
อ่า
เห็นไหมเผื่อกระโดดเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราตัดไม้มาเดี๋ยวเรารอชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง
แจ่มว่ะ นี่วะ
โหเป็นอาณาจักรเลยว่ะ
ไม่ต้องละ
อ๋อไม่ต้องแล้ว เป็น Wonderland แมว
เออน่าสนุกมาก
<laughs> Wonder Cat
โอ้โห
เดี๋ยวท่าไหนวะ
เฮ้ยยังไงวะ
อ่ะยังไง
มันขึ้นยังไงพี่ขึ้นตรงนี้ป่ะ
นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยยาวๆอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้
วางท่านี้อ่
อ่
อ่
า
าลงพื้น
า
ใช่คือเป็นตัวรับ
ดูนะ
เข้าใจเข้าใจโอ้โหสนุกดีว่ะเฮ้ย
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ โบ๊ะ เรียบร้อย
ชุดนี้เดี๋ยวเราจะเหลือตรงนี้อีกชิ้นหนึ่ง
อืม อืมอืม
ครับ
พี่โกอยากให้มีอะไรตรงนี้เพื่อให้กระโดดข้ามมันได้
โอ้โห
อ่า
แต่ว่าแต่ว่าก่อนที่จะมีตัวนี้ก็คือเราจะต้องเอาบ้านตัวนี้ติดก่อน
นี่ คิดเผื่อแมวนะคะ
เออติดบ้านก่อน
อันนี้
อ่าหน้าออกอย่างนั้น
อันนี้จะอยู่อย่างนี้
โอ้โห
อารมณ์ประมาณนี้
เออ
น่ารัก
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรายึดไม้ตรงนี้
ค่ะ
จ้ะ
ให้มันโดดมานี่เข้าทางนี้ใช่ไหมเดี๋ยวชั้นไม้อยู่ตรงนี้
เออ
ตรงนี้มันเป็น
อ่า
อื ม
นะเล่นได้
อืม สวนสนุก สะพานข้ามแม่น้ำเงียว
อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะ
ใช่อีกฝั่งนึง
อืม
ทำสองฝั่งเลย
สองฝั่งเลย
สุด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 
อลังการน่าดูเว้ย
นี่ไง
โอ้โห
โอ้คุณสะพาน
แล้วเดี๋ยวเชื่อมมันนี่
เลิศ
บ้าโอเค
อืม
โอเค
ครับโอ้โหสนุกสนุกแย่เลยแมว
สะพานแขวน
อืม
ให้สมกับมันมีสิบตัวหน่อยเนี่ย
เออว่ะไม่ต้องแย่งที่กันเลยนะ
เล่นให้มันแบบ เพลิดเพลิน
มีที่ถมเถเล่น
เอ อ
ครับ
ทีนี้อันนี้เราก็แค่
เออแล้วนี่ยังไง
เราก็แค่พาดเชือกขึ้นไป
ครับพาเชือกขึ้นไป
ปึ๊บ
อ่า
ได้เลยอ่ะ
ก็
อุ้ยน่ารักอ่ะ
พาดฝั่งนี้
นั่นไง
น่ารักว่ะ
เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ดึงให้ตึงอ่า
แล้วก็แล้วแต่จะปรับนะ
อ่า
ดึงให้ตึงแค่นี้เอง
เออ
เห็นไหมแต่อันนี้เดี๋ยวต้อง
ครับแล้วยึดด้วยอะไรพี่อันนี้
เดี๋ยวนี้พี่ต้องปีนยึดตรงนี้
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้อธิบายไว้ก่อน
ครับครับครับ
โอเค ฝึกการทรงตัวแมว
ใช่ฝึกการทรงตัวแมว
อืม balancing
ก่อนเข้าคิวนี่บ่นอยู่นะ
บน
ตอนเข้าคิวก็ยิ้มเบเลย
ไม่ดึกไม่กลับอืม
โทษนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากๆจริงๆอยากให้เห็นเห็นใจทีมงานคือแบบ
ค่ะ ใช่
กว่าจะทำเสร็จนี่คือเรียกว่าเปียกกันเลย
อืม
โอ้โห
ใช่
นะฮะแต่ก็ได้ผลที่คุ้มค่ามากนะฮะ
อืม
สวยไหม
สวยงามเลย
คุ้ม
ยิ่งใหญ่อลังการมากพี่
อืม
คือหลายๆคนได้เป็นไอเดียสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงเลยว่าจะเป็นหมาเป็นแมวเนี่ยก็คือ
ใช่ใช่ใช่
น่าจะเอาไปทำได้สนุกนกก็ได้
ได้
เออบางคนเลี้ยงเลิฟเบิร์ดทำกรงใหญ่ๆเงี้ยเอ้ยมันต้องมีกล่องให้
ได้อืม ใช่
อ่า
อ่าสำหรับให้มันไปเข้าไปผสมพันธุ์แล้วก็
อืม
อ่า
อืม
มีฟักไข่อะไรเงี้ย
หรืออยากทำคาเฟ่นะเป็นอีกหนึ่งไอเดียได้เลย
อู้น่ารักเลย จริงไปทำในบ้าน
อืม
ได้เลย
ก็ยังได้ใครจะชอบให้แมวเดินในบ้าน
ใช่
ไม่ต้องมาทำในกรงนี้ก็ได้เข้าไป
อืม
ใช่
ติดในบ้าน
ในบ้านเลย
ครับ
วิธีการก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ทำเป็นแผงนี้แหละแล้วไปติดน่าจะ
อืม
เคลื่อนย้ายง่ายด้วย
ใช่
นะครับเป็นไอเดียสำหรับทุกท่านที่น่าจะรักสัตว์นะฮะหรือว่าใครที่เริ่มคิดว่าจะเลี้ยงสัตว์ก็น่าจะเป็นไอเดียที่ดีในการตั้งต้นด้วย
ค่ะ อืม
ใช่
นะครับขอบคุณพี่โกมากครับวันนี้ครับ
อืมค่ะ เก่งมากวันนี้ขอบคุณนะคะนี่ต้องใช้คำว่าแจ่มแมว
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของแมว
โอ้เก่ามากจับแมว
<laughs> แจ่มแมว
จับแมว
ก็แมวใช้อ่ะ
เออ
การเนรมิตกรงของสัตว์เลี้ยงให้เป็นเหมือนสวนสนุกที่เต็มไปด้วยเครื่องเล่นจากวัสดุอย่างไม้สนและแผ่นพลาสวูดในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโดยการทำเครื่องเล่นในวันนี้เราจะยึดลักษณะนิสัยของสัตว์เลี้ยงเพื่อความเหมาะสมกับสัตว์เลี้ยงแต่ละประเภทครับเพื่อให้กรงธรรมดากลายเป็นสวนสนุกให้สัตว์เลี้ยงของเราได้ผ่อนคลายนั่นเองครับคุณผู้ชม
ตอบโจทย์ได้ได้ตามที่ส่งไปบอกทางรายการเลยค่ะว่าเราอยากให้น้องแมวมาใกล้ชิดกับธรรมชาติดีกว่าที่อยู่ในบ้านก็คือทีมงานก็จะทำให้สูงกว่ากว่ารั้วรั้วบ้านน้องก็จะได้ปีนแล้วมองอะไรที่มันสามารถเคลื่อนไหวได้ค่ะตอบโจทย์ได้ดีมากๆค่ะชอบมากค่ะถูกใจมากแล้วก็ตื่นเต้นแทนเด็กๆด้วยที่จะได้ออกมาวิ่งเล่น
สำหรับช่วงโชว์การช่างวันนี้เราจะมาทำโต๊ะข้างโซฟากันครับคุณผู้ชม
ชิ้นแรกที่เราจะตัดไม้ก่อนนะครับ ก็คือตัวท็อปนะครับ ขนาด สามสิบคูณหกสิบ เซนครับ
เราจะตัดไม้เป็นส่วนต่างๆโดยจะมีส่วนที่เป็น top หนึ่งชิ้นส่วนที่เป็นขาสามชิ้นด้วยกันครับคุณผู้ชมโดยเราจะเริ่มจากการตัดตัว top ก่อนครับหลังจากตัด top โต๊ะได้ขนาดที่ต้องการแล้วคราวนี้เราจะมาทำการเจาะรูเพื่อใส่ในส่วนของขาโต๊ะชิ้นใหญ่ครับ
คือเส้นแรกเราก็นำไว้ก่อน เพราะว่าเราจะเอาขาตัวนี้มาเสียบเข้าด้านนี้นะฮะ ลักษณะอย่างนี้ฮะ
ต่อมาจะตัดไม้ในส่วนขากันครับซึ่งจะตัดชิ้นใหญ่ก่อนหนึ่งชิ้นและตามด้วยตัดขาชิ้นเล็กอีกสองชิ้นครับ ใช้กบใส่ไม้ตกแต่งมุมไม้ เสร็จแล้วเราจะทำการประกอบขาตัวเล็กด้วยการเจาะไม้และฝังเดือย ติดขาเข้ากับตัวท็อปและใส่ขาใหญ่ในรูที่เราเจาะท็อปไว้ ทำบ่ารับหนังสือด้านข้างโต๊ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับเทคนิคการทำโต๊ะข้างโซฟาที่สามารถใส่หนังสือได้ที่โชว์การช่างนำมาเสนอให้แก่คุณผู้ชมในวันนี้ครับ
อ้าวแล้วใครที่อยากจะได้ไอเดียดีๆแบบนี้นะครับ ก็ติดตามรายการช่างประจำบ้านทุกสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
วันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงทาง
อืม
ใช่แล้ว
อมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ครับ
ใช่แล้วครับผม
วันนี้ผมพี่โกขวัญธรรมและรายการช่างประจำบ้านลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
Amarin Tiwi.